สวัสดีค่ะเพื่อน FC ทั่วไทยทั่วโลกนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStyles เราจะพาเพื่อนๆ FC มาเดินเที่ยวตลาด เช้ากันนะคะ มาดูมาชมกันได้เลยค่ะ เพื่อนๆ FC วันนี้เป็นวันที่ 16 กันยายนนะคะ 2565 วันนี้วันหวยออกนะคะ ก็ มาดูตลาดว่าจะคึกคักมากไหมคะ นี่เราอยู่ที่ตลาด เทศบาล เมืองสุรินทร์นะคะ ดูตลาดอาหารนะคะเพื่อนน่ากินมากเลยนะคะ อันนี้เป็นโซนขนมนะคะเพื่อน กันนะคะ นี่เราจะไปดูร้านไก่ย่างกันนะคะ เดินเที่ยวกันนะคะมาดูว่ามีอะไรกันบ้าง วันนี้เรามาถึงหน้าร้าน ไก่ย่างนะคะ ข้าวเหนียวไก่ย่างร้านนี้ขายดีมากเลยนะเพื่อน
ไปแวะแป๊บเดียว
ร้านไก่ย่าง
3 21 2 ไปไหนนี่เอาไปกรุงเทพ
นะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ ขออนุญาตถ่ายลง YouTube ได้ไหมคะ ค่ะพี่ขออนุญาตถ่ายลง YouTube เด้อ ค่ะเดี๋ยวสิโปรโมทไปหอยหอด มังนอกนะคะ ครับผมช่องตะวันรัศมีLifeStylesค่ะแม่ ช่องตะวันรัศมีLifeStylesจ้า ค่ะ LifeStylesค่ะวันนี้ จะมาขอเห็นหนูแอบหลายมือแล้วแม่หนูบ่ท่านใดเขาว่ามื้อนี้หนูกำลังมาวันนี้ค่ะ จ้ะ วันนี้เรามาถึงร้านเจ๊วรรณไก่ย่างนะคะเพื่อนๆนะคะ ไม่เราอยากสัมภาษณ์ร้านไก่ย่างเพราะว่าเราเห็นร้านนี้ ทำได้สะอาดแล้วก็สวยงามมากเลยนะคะเพื่อนก็เลย อยากแวะมาดูร้านเจ๊วรรณไก่ย่างนะคะอยู่ ตลาดสดเทศบาลเมืองสุรินทร์นะคะ เนี่ยมีไก่ย่างมากมายเลยนะคะเพื่อน ขายดีมากเวลาคนเข้ามาเมื่อกี้คนเข้ามาเต็มเลย นะคะ เดี๋ยวถ่ายสองฝั่งร้านเค ร้าน ตรงนี้มีสองร้านนะคะ ตรงข้ามกันนะคะเพื่อน เราก็เลย เมนูไก่นะคะ นี่ก็จะเป็นร้านเดี๋ยวเราให้ดูหน้าร้านนะคะเพื่อน ร้านเจ๊วรรณไก่ย่างนะคะมีขายไก่บ้าน180 ถึง 200นะคะเพื่อน มีไก่ย่างกัน
อะไรดีจ้าจ้านะ
เดี๋ยวก็จับภาพจะเอาไปทำปกก่อนนะ คนเยอะมากเลยนะเพื่อน มาเข้าคิว ดูไก่ นะคะ ลูกค้าเยอะมากเลย เราก็เลยสนใจ นะเพราะว่าลูกค้าเยอะร้านนี้นะคะ หนูไม่ให้ถ่ายโดนยาย หนูจะให้ถ่ายโดนแต่ร้าน หนูมารีวิวร้าน นะคะเพื่อนๆ สวยงามมากเลยเพื่อนๆเดี๋ยวเรา จะมาจับมุม
อ๋อ คนใส่ให้ยาย5
ข้าวเหนียวเท่าไหร่มา
ไม้ 20 5 ไม้ 20อันนี้พิเศษให้ยาย
เอาไทย10 บาท
40 10 ไม้
ฮะ ดับมา
ถอดไม้ให้ยายได้
ประมาณ
10 ไม้ 10 ไม้ถอดไม้
ไว้ช่องยมหกไว้ช่อง
นะคะมีไม้เล็กเท่าไหร่ครับ
อนุบาลสนับ
ฮะ
ไม้เล็กเท่าไหร่
อ๋อนั่นน่ะ10 บาท
บา
10 บาทอันนี้5 บาทจ้ะแม่
โอ้ยังมี5 บาทอยู่เหรอ
ไอ้ อันนี้ของ
ปีมาพี่
อ๋อ ของพิเศษอันนั้นมี
อันนี้ 60
อัน
5 บาท 5
อันนี้
นั้น 5
บาท
70
บาทค่ะ
ติดกับข้างในอันนี้10 บาททั้งหมดเลยจ้า
อันนี้ 10 บาททั้งหมดเลยนะคะเพื่อน
นี่เนื้อหมู
ยังมี10 บาทเลยนะคะ
เอา โอ้ดาวหน้ามือหรือเปล่าไม่ได้
อุ่นได้
กันเฮ้ย
ไม่ได้ยากนะ
โมพานเลย รวยรวย
นี่
นุ่ม
เดี๋ยวประมาณคุณจ๊อบ
พี่น้องมาจากกัมพูชา
อ๋อ
มาจากกัมพูชามาเที่ยว
อ๋อเหรอคะ
ข้ามมา
อ๋อ นี่นะ อ๋อมาจากต่างประเทศมาเที่ยว
สำเนี ยงเขาจะไม่เหมือนบ้านเรา
อ๋อนะครับผม ครับ
ต้องพูดกันเสียงดังนิดนึงจะไม่ค่อยได้ยิน
ก็ <laughs> แล้วไม้ใหญ่เท่าไหร่ครับผม
ไก่มี70มี60จ้าตัวเล็ก 25
ผม ตัวเล็กยัง25อยู่ใช่ไหม
ครับตัวนี้10 บาทไก่เสียบ
โอ้10 บาท
เออเลยเฮ้ย เอาคุณ
นะครับผม ก็
คุณเอา
ขอรบกวนนิดหนึ่งนะคะเพราะว่า เดี๋ยวป้าขอ10 นาทีแค่นั้นเองนะคะ
ครับแม่ไม่เป็นไรถ้าขายได้เลย
เตานะคะย่างคนเยอะเลยนะคะเพื่อน เดี๋ยวให้ดูนิดนึงว่ามี FC เข้ามา
ดั้งเดิมหมูนมสดค่ะเอาแบบไหน
โอ้ไม่เจอเลย
ก็จะมีไม้ละ10 บาทมีไม้5 บาทมีหมูนมสดนะคะ เมนูย่างนะคะ
เราไม่ได้ทำเลยนะ
หลายอย่างเกิน ไม่มีที่วาง
ร้านนี้มีแต่บุรุษเลยนะคะ <laughs> คนขายนะคะเพื่อนๆแต่ผู้ชายเลยนะคะ
เกลือไป
ลูกค้าเขาแน่นแต่ว่าเราก็ ยังมาแย่งซีนนะคะเนี่ย มีขายข้าวเหนียวไก่ย่างนะคะแม่ตีนะคะก็ นี่ค่ะ ก็ทำ ระบบ อย่างดีนะคะก็เป็นให้ควันขึ้นนะคะไม่ได้ควันออกไปข้างนอกนะคะมีเตาย่างอย่างดีเลยนะคะเพื่อน ให้อย่างดีครับไปเลยครับ ไปเลยครับ
120ครับผม
นี่ขายดีเก่ง แม่เห็นขายดีทุกวันนะร้านนี้ ไม่ขอนานไม่ขอสัก10สัก8 นาที
ครับผมได้ไหม
มีปลาดุกด้วยนะคะมีไก่มีปลาดุกมีกุนเชียงแล้วก็ขายข้าวเหนียวด้วยนะคะเพื่อน
ขายก็รอ
คนขายหล่อค่ะ <laughs> ครับผมขยันขันแข็งเลยนะคะเพื่อนๆ นะคะ
มาเมื่อกี้
นี่นะคะเรามาดูไก่ย่างเจ๊วรรณไก่ย่างนะคะ ก็ ถึงเวลาสมควรนะคะเพื่อนๆ ก็ เพื่อนๆนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันต่อๆไปนะคะ
ตีสองถึง1 ทุ่ม
ค่ะ
ตีสองถึง1 ทุ่มทุกวัน
ร้านนี้มีขายตี 2ถึง 1 ทุ่มทุกวันนะคะเพื่อนๆก็
ปีหนึ่งหยุดปีละครั้ง
เราก็ขอจบลงคลิปเพียงแค่นี้นะคะ
77ครับ
สวัสดีค่ะ
พอแล้ว